ล้มสวเกมอำนาจสุดแสบเดินผ่านสูงใครจะอยู่ใครจะร่วงโอ้โหการเมืองไทยแม่งดูซีรีส์ที่ไม่มีวันจบเมื่อวานนั่งดูกันเฉยๆวันนี้จู่ๆก็มีดราม่าตอนใหม่โผล่มาอีกแล้วครับผมและเรื่องที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ก็คือเกมล้มสวที่กำลังเขย่าวงการการเมืองให้ลุกเป็นไฟยิ่งกว่าส้มตำพริก50เม็ดจากเปิดตัว DSI ลงสนามสวงานเข้าเต็มๆตอนแรกเรื่องมันก็เหมือนจะจบไปแล้วนะศาลรัฐธรรมนูญเคยออกมาบอกว่าไม่รับคำร้องเรื่องหัวเลือกตั้งสวทุกคนก็คิดว่าอ๋องั้นก็คงเงียบๆไปละมั้งแต่อยู่ดีๆ DSI ก็โผล่มาจากไหนไม่รู้รับเรื่องสอบสวนทันทีมาพร้อมความมั่นใจระดับบุกทุกคดีที่มีเงินเกี่ยวข้องโดยให้เหตุผลว่าอ้าวเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเงินนะเฮ้ยเราสืบได้นะจ๊ะแถม DSI ยังไปแจ้งกกต.อีกว่า <coughs> นี่พวกพี่ว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่นะเราจะขอไปส่องหน่อยโอเคไหมกกต.ก็นั่งอึ้งไปแป๊บอารมณ์แบบอ้าวเฮ้ยนี่มันลากกูลงไปด้วยใช่ไหมเนี่ยถ้าผิดจริงล้มทั้งกระดานแน่นอนงานนี้ไม่ได้เล่นๆแล้วพี่จ๋าเพราะถ้าสืบไปแล้วเจอว่ามีการทุจริตจริงๆสวที่นั่งหน้าหล่อๆก็อาจจะต้องนั่งเก็บของกลับบ้านกันยกชุดและคนที่โดนหาเล่ไม่ใช่แค่สวนะจ๊ะกกต.ก็อาจโดนด้วยถ้าพบว่าเคยปล่อยผ่านโดยไม่ได้ดำเนินการอะไร DSI แอบกระซิบว่าพฤติกรรมมันน่าสงสัยจริงๆนะมีพยานหลักฐานนะจ๊ะงานนี้คือไม่ใช่แค่ขู่เล่นๆแต่มีโอกาสได้เห็นเกมพลิกกันจริงๆเดิมพันใหญ่ภูมิใจไทยเจอศึกหนักเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยพอพูดถึงสวที่มีปัญหาก็ต้องพูดถึงพรรคภูมิใจไทยเพราะคนเขามองว่ากลุ่มสวนี้คือแขนขาของภูมิใจไทยหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้สวมันก็ไม่มีอำนาจเลือกนายกแล้วไม่ใช่เหรอใช่ครับแต่พวกเขายังมีอำนาจสำคัญอยู่2เรื่อง 1. การแก้รัฐธรรมนูญต้องใช้เสียงสว1ใน3 1ใน3เลยนะครับ 2. การแต่งตั้งคนเข้าองค์กรอิสระเช่นศาลรัฐธรรมนูญปปช.กกต.อีกเพียงแค่2อย่างนี้ก็พอจะเดาได้แล้วว่าภูมิใจไทยจะยอมเสียฐานอำนาจนี้ไปง่ายๆได้ยังไง เกมนี้ฝ่ายไหนจะเดินเกมยังไง ทางฝั่งภูมิใจไทย อาจต้องรีบดีลกับพรรคเพื่อไทยเพื่อหาทางเบรกเรื่องนี้ อาจมีการต่อรองเงื่อนไขอื่น เช่นชะลอการแก้รัฐธรรมนูญ หรือถ้าเร็วร้ายจริงๆ อาจจะต้องเตรียมรับมือกับการเลือกตั้งใหม่ ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน เดินเกมรุกเต็มที่ หวังโค่นอำนาจสวเพื่อปรับสร้างอำนาจใหม่ ถ้าล้มได้เท่ากับตัดฐานอำนาจของภูมิใจไทยทันที กดดันให้มีการเลือกตั้งสวใหม่ เพื่อเอาคนของตัวเองเข้าไปแทน บทสรุปนี่คือการเมือง หรือแค่ละครน้ำเน่า DSI กำลังขุดลึก ถ้ามีหลักฐานจริงอาจล้มทั้งกระดาน ภูมิใจไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก เพราะกำลังเสียฐานอำนาจพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน ได้โอกาสทองในการเปลี่ยนขั้วอำนาจ การเมืองไทยกำลังเข้าสู่โหมดร้อนฉ่า เตรียมป๊อปคอร์นได้เลยครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเกมนี้ใครจะชนะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ เดี๋ยวเราจะพาคุณไปขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วเมืองตอนตี 3 ใครเคยเจอทัวร์ตี 3น่าจะรู้ว่ามันไม่สนุกแน่นอนนะฮะ กดแชร์ไปให้โลกรู้ แล้วมาดูกันว่าตอนต่อไปของการเมืองไทยจะมันแค่ไหน